ประมาณ3งานนะคะแล้วเราก็จะ3งานนี่จะมีข้องใส่ไก่น้ำนี่แหละค่ะ
บุ้ย กอละ350
จ้ากอละ350 บาทลูกค้ามาเอาเองเลยค่ะอยู่หน้าสวนถ้ามักแบบขุดเองทั้งสวนก็ให้ขุดเองเลยค่ะ
ค่ะ
เลือกเองขุดเองเลยค่ะก็บ่อยากให้พี่น้องได้ซื้อแพงคือตอนเฮาไปซื้อน่ะนะค่ะ
อ
เพื่อเฮาเอาไปเฮ็ดืพันธุ์ขยายพันธุ์ปลูกหักต้นทุนออกแล้วก็สิได้อยู่จัก
ม
2-3 แสนนี่ล่ะค่ะผู้จัดการปีที่แล้วเด้ค่ะขายในราคาแบ่งปันตามยุคตามเศรษฐกิจตอนนี้ล่ะค่ะคันสิไปบวกคือค่าไฟนี่อุ้ยแพงแห้งค่ะตอนนี้
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะพี่น้องคะเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องผู้จัดการแหวคนสวยพี่น้องคะมื้อนี้ผู้จัดการจะพาพี่น้องมาเมืองนะคะอาชีพที่ รู้สึกว่าน่าสนใจแห้งนะคะในปี2ปีนี่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็ยังเฮ็ดต่อเนื่องนะคะพี่น้อง รายได้ดีพร้อมนะคะ พิกัดมื้อนี้ค่ะอยู่ที่บ้านชัยอุดมนะคะตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี โอ้ยพี่น้องคะเห็นปลาละอ่อนซ่อนแห้งนะคะ <laughs> ตอนนี้ผู้จัดการอยู่ในสวนข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะพี่น้อง พี่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ปลามาโตใหญ่แท้ปาดหัว
ค่ะ <laughs> มันใหญ่แต่หัวหรือเปล่าคะ
<laughs> ว่าท่านเห็นโตนะคะเนาะ
แม่น่าเห็นแต่หัวมันได้ค่ะผู้จัดการ
โอ้ ค่ะเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องค่ะมาเมืองสวนข่าเกษตรแดงใหญ่ค่ะแนะนำโตกับพ่อแม่พี่น้องแน่ค่ะเอ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะสวนค่ะวิเชียรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะสวนค่ะบัญชัยอุดมจ้าค่ะเกษตรแดงใหญ่ค่ะ
ค่ะ โอ้พี่วิภาวีนะคะหรือซื้อเลน
ค่ะ จ้า พี่วี่ค่ะ
พี่วีเนาะค่ะเนาะ
คุณว่าหรือสิเอิญคุณแม่ก็ได้เด้อค่ะ
<laughs> เอาปานนันอยู่บ่พี่
<laughs> เอาจักแล้วเนาะเธออันรุ่นลูกเพิ่นเบิ่งแหม่ก็สิว่ามาจำนี่คือยังเอิ้นพี่อยู่ว่าสิว่าเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ปลูกข่าค่ะก็
ค่ะเอาให้ถามเนี่ยค่ะว่าพื้นที่นี่ที่ปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่นี่จักไร่ค่ะ
อันประมาณ3งานนะคะแล้วเราก็จะ3งานนี่จะมีข้องใส่ไก่น้ำนี่แหละค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเด้อค่ะเอื้อยหนูแนมไปค่ะมันสิโยดลงคลองเด้อค่ะนั่นคือกอใหญ่แห้งแท้
ค่ะ <laughs> อัน
ป๊าด
สิว่าจังไดล่ะค่ะอันปลูกไปปลูกมาน้ำมันก็เซาะบ่จักค่ะมันก็เลยแบบอันื
อ ม
ที่แรกก็เฮ็ดคลองหน่อยๆเพราะเต้นขามได้นี่แหละค่ะแต่ว่าซุมื้อนี่สิลอยข้ามเลยล่ะค่ะ
<laughs> แต่กี้เต้นคาม
แม่นจ้าตะกี้เต้น้ข้ามค่ะซุมื้อนี่สงสัยสิได้ลอยข้ามแล้วค่ะ
โอ แนะนำหาเรือเด้อค่ะนี่โอ้ถ้าได้เรือมานี่ฟิวอุ้ยฟิวนี่ขาดแห้งนะคะนี่
แม่นเหรอคะ
บรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
โอ้สุดยอดแห้ง
อัน กะสิอัน อันพาผู้จัดการหมุนค่ะมาทางพี่เด้อค่ะบัดนี้ค่ะ
เดี๋ยวสิไปนำหาอัน <laughs> สิไปนำหาพี่วี่ก่อนค่ะพี่น้อง
อันผู้จัดการถ้าไปคนละข้องเนาะจังสิพ้อกันเด้
อุ้ยเอื้อยมันคือสูงแห้งเนี่ยค่ะเนี่ย
ฮะ
แม่นข่าเกษตรแดงใหญ่อยู่บ่นี่
ค่ะค่ะเกษตรแดงใหญ่นี่แหละค่ะ
ป๊า ดเดี๋ยวเด้อพี่น้องนำหาคนถือสัมผัสก่อน
มาเด้อค่ะมาเด้อ
พาพี่น้องบุป่าบุดงอ้าวเจอแล้วนะคะ
จ้า
ป๊าดกอใหญ่แห้งค่ะพี่
ค่ะกอกะสิ
เอากอซ้ำนี่กอละจักบาทนี่
กอใหญ่ๆนี่ก็สิ350 บาทคือลูกค้ามารับอยู่หน้าสวนเด้อค่ะก็คือ
ป๊าดพี่ไปยืนเฮียงเนาะค่ะนี่ป๊าดพี่น้องกองามแห้ง
ค่ะ ค่ะ
บุ้ย กอละ350
จ้ากอละ350 บาทลูกค้ามาเอาเองเลยค่ะอยู่หน้าสวนถ้ามักแบบขุดเองทั้งสวนก็ให้ขุดเองเลยค่ะ
ค่ะ
เลือกเองขุดเองเลยค่ะ
โอ้ผู้ใดมาก่อนเลือกเองได้เลย
แม่นจ้ะ
พี่วี่คะนี่กอนี่ห้วยบ่แม่นสิได้ฮอด17 18หลุมอยู่บ่คะนี่ไปปลูก
อุ้ยบ่แม่นสิเป็น 20 20 พู้นเด้ค่ะนี่ถ้าไปหาไปแซะแล้วนะคะ
20 เนาะค่ะป๊า ด อุ้ยพี่น้องพี่ค่ะให้เมืองเด้อค่ะเด้อบ่แม่นกอน้อยๆเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะกอใหญ่ๆเลือกได้ทุกกอเลยค่ะ
โอ้เอาพี่วี่คะให้ถามถึงจุดเริ่มต้นนะคะเป็นอิหยังเป็นแรงบันดาลใจว่าต้องเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ค่ะ
ค่ะ อันที่แรกไปซื้อเพิ่นมาน่ะค่ะว่าหน่อเพิ่นมัน อันพี่น้องเอามาฝากหน่ออ่อนเพิ่นน่ะค่ะคือจั่งมันรสชาติบ่ค่อยเผ็ดน่ะค่ะออกจะ
ค่ะ
กินไม่ฉุนแล้วก็รสชาติบ่ค่อยเผ็ดออกสิหวานๆแหน่
อื
รสชาติบ่เผ็ดแรงคือข่าแดงน้อยเฮาก็เลย
ม
ติดใจน่ะค่ะคิดว่าแถวบ้านเฮาเนาะค่ะหนึ่งเฮ็ดผัก ก็คือสิแม่นที่แรกเอามาปลูกคิดว่าจะสับหน่อขายนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาเอามาปลูกแล้ว มีผู้อยากได้พันธุ์ก็เลยขายพันธุ์ก่อนนั่นนะคะ
โอ
แรงบัน้ดาลใจก็คือรสชาติเพิ่นรสชาติดีนะคะบ่ค่อยเผ็ดค่ะ
ค่ะ
จะออกห้วานๆจักหน่อยป้าผู้จัดการสิพาหมุนไปทางพี่เด้
โอ หนึ่งก็คือรสชาตินี่สิบ่คือข่าบ้านเฮาเลย
แม่นจ้ะแล้วเฮาก็ปลูกง่ายงามเร็วน่ะค่ะที่เป็นแรงบันดาลใจก็คือเพิ่นก็ งามเร็วเด้ค่ะผู้จัดการบ่แม่นว่าอัน คือจั่งซี้ปลูกมาได้7-8 เดือนเนาะค่ะพร้อมเฮ็ดพันธุ์นี่เพิ่นก็
อืมอันนี้คือจักเดือนแล้วค่ะนี่
ไอ้7-8 เดือนแล้วค่ะแถวนี้ถ้าเพิ่นออกดอกแล้วพร้อมจะทำพันธุ์ได้แล้วค่ะ
7-8 เดือน โอ้เฮาก็เบิ่งตอนแบบว่าเพิ่นออกดอกเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะแต่ว่าทางสวนเฮาก็คือผู้จัดการเห็นนี่แหละค่ะคือ ขายออกไปขุดออกไปเฮาก็จะปลูกแซมลงเลยเด้อค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เอาพี่วี่คะให้ถามหน่อยค่ะว่า พื้นที่สองงานนี่จักหลุมค่ะนี่ประมาณ
ประมาณพันอยู่เด้ค่ะแบบว่า อันผู้ปลูกเพิ่น <laughs> ผู้ปลูกเพิ่นว่าจั่งใดค่ะปลูกที่จังบ่ค่อยได้เอาหญ้าเพิ่นว่าค่ะ
โอ้
ก็สิเป็นพันธุ์หลุมอยู่เด้ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะก็
โอ้พี่วี่คะไอ้ม่วนที่เพิ่นเตี้ยกว่าหมู่นี่หมายถึงว่าเราขายไปแล้วเราก็เสียบลงใหม่
แม่นค่ะคือกอใดเฮาขุดขายแล้วเฮาก็เอาปลูกลงใหม่ทดแทนเลยค่ะก็คือเรา ก็คือขายไปเรื่อยๆแล้วก็ปลูกทดแทนไปเรื่อยๆนะค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือบ่แม่นว่ารอขายหมดแล้วเฮาจั่งปลูกจั่งซี้นะค่ะ
โอ้อู้พี่วี่คะแบบนี้เราก็มีรายได้หมุนเวียนทั้งปีเลยค่ะ
จ้าก็พอได้ค่าอันนักเรียนอยู่ค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็สิพอได้ค่าน้ำค่าไฟอยู่นั่นล่ะค่ะผู้จัดการค่ะ
อืมค่ะ
มาทางพี่ผู้จัดการ
อันบ่แม่นผู้จัดการเตี้ยเด้อค่ะสูงโพด
ค่าเพิ่นสูงบ่ผู้จัดการหรือผู้จัดการเฮาเตี้ยบ่แน่ผู้จัดการก็สูงอยู่เด้
โอ้ยพาไปคักแฮงมื้อนี้เอ้า
เออเบิ่งพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าดเพิ่นกำลังแตกออกเนาะค่ะเอื้อย
จ้า
อุ๊ยแต่ว่า350นี่คุ้มแฮงเด้อค่ะนี่กอหนึ่งนี่
จ้า ถ้าเกษตรแดงใหญ่ก็ให้เบิ่งใบเพิ่นเด้อค่ะใบเพิ่นก็จะออกกลมๆมนๆเนาะค่ะใบเพิ่นจะปลายใบเพิ่นจะบ่แหลมค่ะ ก็มีพี่น้องเพิ่นถามมาอยู่ว่า
อืม
เคยสั่งมามันคือบ่ได้เป็นใบแนวนี้เพิ่นว่าก็เลยว่าบ่แม่นว่าข่าแดงใหญ่บ่ค่ะผู้ปลูกก็บ่ฮู้คือกันเนาะผู้ปลูกก็ซื้อว่าแต่เอาพันธุ์เกษตรแดงใหญ่เพิ่นว่าใบแนวนี้แต่เพิ่นก็จัง
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเพิ่นงามเร็วอยู่เด้ผู้จัดการ
อ๋อ นี่คือการสังเกต
ค่ะ
ความแตกต่างของแท้กับบ่แท้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะปีนี้เป็นปีที่2ล่ะค่ะที่ปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่ค่ะ
ปีที่สอง
จ้า
หนูยังจำได้อยู่ว่าปีที่แล้วนี่ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่บูมแรง
แม่นจ้ะ
แต่เขาขายกันกอละ800กอละ1,000บัดนี้อยู่นี่คือขาย350ค่ะเอื้อย
อัน อยู่นี่ก็เคยไปซื้อก็500คือกันค่ะก็ว่าคือแพงแท้จั่งซี้นะค่ะก็ แพงก็ซื้อเพิ่นเพราะว่าอยากได้เฮ็ดพันธุ์ก็บ่อยากให้พี่น้องได้ซื้อแพงคือตอนเราไปซื้อนั่นนะค่ะ
อ
เพื่อเราเอาไปเฮ็ดืพันธุ์ขยายพันธุ์ปลูกเพื่อ
ม
อันกินหรือว่าผู้ใดขยันแหน่ก็เอาขายตลาดจั่งซี้นะค่ะเราก็ขายราคาแบ่งปันพี่น้อง350 บาทนี่คือราคาหน้าสวนน่ะค่ะลูกค้า
ค่ะ
จ้ะ
โอ้เว้าง่ายๆเราเคยซื้อเขาแพงเราก็รู้สึกว่ามันแพงๆเนาะค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะเราก็บ่อยากให้พี่น้องซื้อแพงดอกคือข่ามันก็สิปลูก มันก็สิงามเร็วอยู่เดะพี่น้องถ้าเบิ่งแล้วน่ะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
เราก็ขายในราคาแบ่งปัน
แค่ขายในราคาแบ่งปันตามยุคตามเศรษฐกิจตอนนี้ล่ะค่ะคันสิไปบวกคือค่าไฟนี่อุ้ยแพงแฮงค่ะตอนนี้ <laughs> เดือนนี้บ่ต้องถามถึงเลยค่ะค่าไฟคูณ2คูณ3
<laughs> รู้สึกว่า อันรูดหน้าเฟซไปทางใดก็มีแต่คนนั่นจ่มค่าไฟ
<laughs> แม่นค่ะ
อย่างน้อยก็บ่ได้
คูณ 2คูณ3เลยค่ะค่าไฟเดือนนี้
อย่างน้อยก็บ่ได้จ่มว่าค่าราคาขึ้นเนาะ
แม่นค่ะเอออย่างขี้ร้ายค่าเพิ่นก็ยังขายเท่าเก่าอยู่เด้อปีนี้จั่งซี้นะค่ะ
อืม ค่ะ
ทั้งสวนเราก็ยังขายราคาเก่าเด้อค่ะ
ค่ะเอาผลตอบรับปีแรกนี่เป็นจั่งใดคะเอื้อย
ก็ดีอยู่ค่ะก็คือเขาขายส่งลูกค้าเรื่อยๆเพราะว่านี่ล่ะค่ะคือผู้จัดการเพิ่นมาถ่ายให้แล้วเราก็ลูกค้าติดต่อมาทางอัน เพิ่นเบิ่ง YouTube แล้วติดต่อมาทางอันออนไลน์ทางเฟซทาง LINE เฮานะคะ
อ
ค่ะก็มีรายได้เรื่อยๆอยู่ค่ะก็
ื ม ค่ะ
เรื่อยๆตลอดปีอยู่ค่ะตั้งแต่ที่เฮ็ดมานะคะตั้งแต่ผู้จัดการกับอันบ่าวนิวเพิ่นมาถ่ายให้นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ <laughs> เอาสิสอได้บัดสิล้วงเอาความลับได้บัดเอา
แน่ว่าจังไดเนาะวันนี้ค่ะ
ปีที่แล้วนี่รายได้นี่จากค่านี่จักแสนค่ะถามหลักแสนซะเออ
ถามหลักแสนเนาะถ้าตัวเลขมันก็สิพอได้ฟังอยู่ผู้จัดการแต่ว่ายอดมันเหลือบ่บ่ฮู้เด้อ
แม่นบ่
<laughs> อันตัวเลขมันก็สิพอได้ฟังอยู่ค่ะ
ค่ะว่าง่ายๆ
ขายกอละ 350ก็
อืม
อันนั่นอันนี้ออกแล้วก็ หักต้นทุนออกแล้วก็สิได้อยู่จัก 2-3 แสนนี่ล่ะค่ะผู้จัดการปีที่แล้วเด้ค่ะ
อืมค่ะ สองงานเนาะค่ะเอื้อยเนาะ
3งานค่ะเทิงคลองใส่ไก่นี่ล่ะค่ะคือดินที่มันเหลือจากที่เราเฮ็ดสร้างบ้านนะคะ
สามงาน อืม ค่ะสามงานรวมบ้านรวมคลองไส้ไก่
ก็จะ3 งานจ้ะ รวมบ้านรวมคลองใส่ไก่มันจะ อันไล่2งานนะคะ
โอ้
จ้ะ
ค่ะว่าง่ายๆค่านี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
เอาถามว่า2 ปีที่เฮ็ดมานี่เจอปัญหาอิหยังบ่ค่ะเกี่ยวกับข่า
จะมีหน้าฝนเด้อค่ะที่ใบเพิ่นไหม้ลงนี่ล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ตายเด้ล่ะค่ะแต่ว่าถ้าเราเห็นถ้าเพิ่นแฉะน้ำเกินไปใบเพิ่นจะแห้งและก็ไหม้ลงคือจั่งไฟลวกนี่ล่ะค่ะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ลำต้นเพิ่นก็บ่ตายค่ะกับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเร่งๆเฮาก็บ่ต้องตกใจนะคะก็คือเพิ่นบ่ตายค่ะ
ค่ะ โอ
แต่ว่าใบ้เพิ่นจะไหม้ลงซื่อๆค่ะ
เราแก้ปัญหาจั่งใดคะพี่วี
อันอยู่สวนปีที่แล้วน่ะก็จักสิว่าแก้ปัญหาจั่งใดเฮาก็ใส่ปูนขาวนะคะ
อืม
แต่ว่า สิว่าซอยได้บ่ แต่ว่าพอไอ้ วิดหน้าฝนไปเพิ่นก็จะหายไปเองน่ะนะคะ
อ๋อค่ะอาจจะเป็นตามฤดูเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะแต่ว่าถ้าฤดูนี้ก็คือหน่อเพิ่นถ้าหน้าแล้งหน่อเพิ่นจะแซ่บกว่าหน้าฝนเด้ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
อืมพี่หนูมองไปหนูรู้แล้วว่าเป็นหยังอันสาพี่มันสิอันเฉาะไปเรื่อยๆแบบว่าอัน เพราะว่าข่านี่อยู่ติดขอบเลยเอื้อยขุดออกนี่สาเอื้อยก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น <laughs> แม่นบ่
แม่นค่ะแม่นปลาเพิ่นก็อัน
แม่นเนาะ โอ
เฟื่อฟังไปนำเด้ค่ะปลาก็ได้
้ แม่นอู้แนมไปทางพู้นพี่ว่าแม่นมันสิฮอดอัน เลยครึ่งต้นบักพร้าวเด้อค่ะแนมไปน่ะ
ค่ะต้นมะพร้าวก็สูงขึ้นปีนี้ค่ะก็ว่าแม่นสูงกว่าปีกายเด้ค่ะปีนี้
สุดยอดแรงเอ้าพี่วีคะถ้าแม่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นอยากลองปลูกลองทดลองเบิ่งสิบอกวิธีการปลูกการดูแลแหน่ค่ะพี่
วิธีการปลูกการดูแลเนาะค่ะ
ค่ะ
ข่าก็ถือว่าปลูกง่ายเลยเด้ค่ะเพราะว่าข่า หนึ่งอันเฮาบ่ต้องกลนลงเลิกนะค่ะแค่เฮาเวลาเฮาจะปลูกก็ขุดหลุมจอกๆ 2-3 บาทคือว่านี่ล่ะค่ะ
อืมค่ะ
ก็อันถมพอท่วมหัวข่านี่ค่ะเฮาก็ช่วงเฮาปลูกใหม่ๆก็ประมาณรดน้ำวันเว้นวันก็ได้ค่ะเฮาก็เบิ่งพื้นที่เฮาว่ามันแห้งบ่
ค่ะ อืม
ถ้าเฮาย้านเพิ่นแห้งแรงเฮาก็เอาฟางมากบนะคะ
ค่ะ
พอเพิ่นติดแล้วเฮาจังใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปนะคะแต่ว่าบ่แนะนำลูกค้าคือหนึ่งบ่ให้ใส่อัน ขี้ไก่
อืม
กับปุ๋ยยูเรียเด้อค่ะบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังพอใส่ปุ๊บเพิ่นสิแห้งตายเข้าไปเลยค่ะให้ใส่ปุ๋ยสูตร15
บ่
15 15ค่ะ
โอ
แล้วก็ใส่ขี้งัวขี้ควายเฮานี่ล่ะค่ะ
้ ขี้ไก่บ่ได้เลย
บ่จ้ะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังพอเฮาใส่แล้วเพิ่นจะเป็นเชื้อราเลยค่ะถ้าเฮาเกษตรแดงใหญ่เด้อค่ะถ้าข่าอันอื่นก็อาจจะบ่เป็นหยังแต่ว่า
อื
เกษตรแดงใหญ่นี่ถ้าไปใส่ขี้ไก่
ม
หรือว่าใส่ปุ๋ยยูเรีย
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็เป็นเชื้อราเพิ่นจะตายเลยค่ะ
โอ้โอ้สุดยอดแรงค่ะคุณพี่น้องคะนี่บ่แม่นพื้นที่ไกลเด้อค่ะนี่ข้างบ้านเด้อค่ะเนาะพี่วี
<laughs> ใช่ค่ะข้างบ้านค่ะอยู่กลางเมืองเนี่ยค่ะนี่เฮ็ดสวนกลางเมืองผู้เดียวนี่ล่ะคือ
ค่ะ เออเอาแต่กี้ตอนอันพื้นที่อยู่นี่มันว่างๆอยู่นี่ก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่คะ
บ่แต่กี้เฮ็ดนาจ้ะดำนา
เฮ็ดนา
จ้าดำนา
อู้เปลี่ยนผืนนามาเป็นผืนข่า
แม่นค่ะเปลี่ยนผืนนามาเป็นผืนข่าค่ะแต่กี้ดำนาเด้ค่ะเลิกงานจากร้านอิเล็กทรอนิกส์มายามมื้อแลงนี่ก็จะเปิดสปอตไลท์ดำนาค่ะ
โอ้
จ้าอันยามกลางเว็นแดดมันร้อนก็บ่ได้เฮ็ดดอกค่ะเฮ็ดสวนน่ะไปเฮ็ดร้านอิเล็กค่ะ
อืม ค่ะ
ไปเฮ็ดร้านอิเล็กทรอนิกส์วิเชียรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
โอ้
แต่ว่าไอ้ค่ำมาเฮาก็ หลังจากเลิกงานแล้วไปออกกำลังกายมาแล้วเนาะคือแฟนเพิ่นจะมักไปออกกำลังกายแล้วก็จั่งมาลงสวน
ค่ะ อืม
ทุ่ม 2 ทุ่มเฮาก็ขึ้น
ค่ะ
จ้ะ
เอ้าพี่วีคือบ่คิดว่าอยากปลูกบกม่วงบกพร้าวบกหยังจั่งซี้นะค่ะตอนนั้นแบบ เอ๊ะอิหยังเป็น สิ่งที่แบบว่าว้าวที่สุดเลยในหัวเลยว่าอยากต้องเป็นข่าจั่งซี้น่ะค่ะ
อันว้าวที่สุดน่ะคือว่าบ้านอยู่ในเมืองน่ะนะค่ะคิดว่าปลูกข่าสับหน่อข่าไปส่งแม่ค้าอยู่ตลาดก็คิดว่าคือสิมื้อละ300-400 200-300จั่งซี้นะค่ะ
อืม
ก็เลยก็สิบ่คิดว่าปลูกบักม่วงข่ามันก็สิออกหน่อไปเรื่อยๆนะคะพูดถึงว่า
ค่ะ
จ้ะถ้าเป็นบักม่วงมันก็สิเป็นเฮ็ดตามฤดูเนาะค่ะ
โอ้สุดยอด
ข่าก็คือเฮาคงจะถ้าเฮาดูขยันเพียรเพิ่นแหน่เฮาก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่นคือสิแทงหน่อมาอยู่เรื่อยเฮาน่าจะได้สับส่งตลาดเรื่อยๆจั่งซี้นะค่ะน่าจะเป็นรายได้แบบ เรื่อยๆจั่งซี้นะค่ะ
อื
จ้ะ
มโอ้นี่เป็นการวางแผนที่แบบว่า ถูกต้องเลย
ค่ะ
<chuckles> ถูกเลยรู้สึกว่ามาถูกทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะก็จั่งว่าก็คิดอยู่เดะว่าเอ๊ะเฮาพูดตอนปลูกแรกๆเนาะผู้ใดก็ถามพวกนี้มันปลูกหลายปานนี้มันสิเอาไปขายไสเขาเจ้าว่าอันเขาเจ้าคือคิดยากนำแท้เขาเจ้าว่า
อื
ก็เลยว่า
ม
เอ้าลองปลูกเบิ่งบ่มีหม้องขายก็เอาไว้ในสวนเฮานี่ล่ะคือสิบ่เป็นหยังดอกก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเอามาเกินคาดเลย
จ้ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาอยากให้พี่วีฝากอิหยังถึง FC ที่เพิ่นแบบว่าอยากเริ่มต้นลองเฮ็ดเบิ่งซี้นะคะแนะนำเพิ่นแหน่ค่ะว่าเพิ่นควรจะเฮ็ดจั่งใดนะคะ
ค่ะถ้าอัน เพิ่นอันสนใจอยากปลูกเบิ่งพี่น้องก็ ไอเตรียมแปลงไว้ให้มันมีน้ำอัน ไว้ถ้าหดหน้าแล้งนำเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่มัก แฉะและเพิ่นก็บ่มักแห้งอะนะค่ะข่าเพิ่นจะมักชุ่มๆเนาะค่ะแต่ว่าดินที่เหมาะสมในการปลูกข่าก็คือนี่แหละค่ะบ่แม่นดินเหนียวดินหยังก็ได้ค่ะยกเว้นดินเหนียวเพราะว่าดินเหนียวหน่อเพิ่นจะบ่สวยนะค่ะ
อืม อื
จ้ะถือเป็นดินล้วนดินทรายอิหยังก็ปลูกได้เลยค่ะ
มค่ะ
ว่าแต่บ่แม่นดินเหนียวค่ะดินเหนียวก็ปลูกได้อยู่แต่ว่ามันน่ะจะกลนยากน่ะนะค่ะที่ว่าบ่อยากแนะนำดินเหนียวน่ะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วเฮาใส่ใจดูแลเพิ่นแหน่ถ้าแถวบ้านเฮาเพิ่นกิน ไอ้หน่อข่าเป็นผักน่ะนะค่ะ กะ พอปลูกอยู่คันซ่าทั้งสวนคิดว่านะคะเพราะว่า ส่วนมากถ้าว่า สิว่าหอมคือ ข่าเหลืองกะบ่เด้อค่ะเพราะว่ากินเพิ่นบ่ค่อยฉุนค่ะรสชาติเพิ่นเลยบ่ค่อยเผ็ด มันก็เหมาะสมในการกินหน่ออ่อนนะคะ ถ้าพี่น้องอยากปลูกก็ทดลองเบิ่งจัก กอสองกอก็ได้พี่น้อง บ่แพงดอกค่ะกอหนึ่งก็350ถ้ามาเอาอยู่สวน มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่สมมุติว่าเฮาปลูกแล้วเฮาจะซับหน่อขายเนาะค่ะเฮาก็คงจะซับได้เรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นรายได้ตลอดปีเพราะว่าเฮาขายหน่ออ่อนเพิ่นเนาะค่ะเฮาซับหน่ออ่อนส่งแม่ค้าหรือว่า อันเฮาเอาไปขายตลาดเองเขาเจ้าก็ขายสี่หาหน่ออ่อนเขาเจ้าปลูกแล้วเขาเจ้าก็ขาย20 บาทนะคะก็ถือว่าเป็นรายได้ พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาอยู่ดอกค่ะ <laughs>
เอาพี่
หรือว่าสิพอได้ค่านักเรียนอยู่บ่จ๋าค่ะถ้าเฮาอัน เฮ็ดสิหลายขึ้นจังซี่นะค่ะ
ค่ะ อืม
จ้า
เอาพี่คะถ้าแม่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจเนาะค่ะอยากเข้ามาชมสวนจริงแล้วก็ มาขอวิธีการปลูกการดูแลแล้วก็การตลาดนำจั่งซี้สามารถเข้ามาได้บ่คะเอื้อย
เข้ามาได้ค่ะแต่ว่าอันให้ลูกค้าโทรมาก่อนเด้อ
ค่ะเอาพี่คะมื้อนี้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะพี่
จ้าติดต่อได้อันถ้าสนใจพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่เนาะค่ะ
อืม
ไอเบอร์โทรค่ะ 0868759485 ร้านวิเชียรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเพจเลยบ่ค่ะชื่อ
ค่ะเพจสวนข่าเกษตรแดงใหญ่นี่แหละค่ะ
อืม
เดชอุดมค่ะร้านวิเชียรอิเล็กทรอนิกส์นะ
สวนข่าเกษตร โอเคสวนข่าเกษตรแดงใหญ่เดชอุดมเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ผู้ใดอยากได้เด้อค่ะเด้อหรืออยากเข้ามาชมสวนเนาะค่ะเอื้อยเนาะ
จ้า
สามารถเข้ามาโทรติดโทรนัดเพิ่นก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะบางเทื่อเดือนหนึ่งนัดบ่
ค่ะ
ว่างบ่ตรงกันก็มีเด้อ
ค่ะนัดก่อนนะคะส่วนมากอยากให้เป็นเสาร์อาทิตย์นะคะมันจะแบบสะดวกข้างร้านนำนะคะแล้วคือเฮากับไปร้านอิเล็กนำนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้ามาแต่ทางไกลเฮาก็ให้พาเขาชมสวนอยู่แต่ว่าถ้าอยากชมแบบสะดวกสบายเนี่ยก็คือเสาร์อาทิตย์นะคะ
อื ม อืมค่ะผู้ใดอยากเข้ามาขุดเอาเองฟินๆเลยมาเลือกกอเอง
ค่ะ
เข้ามาได้เลยพี่น้องคะเมืองกอ
เขามาได้เลยนะคะนี่ค่ะหนึ่งกออันนี้ก็สิได้ห่วยบ่แม่นสิ
นี่นัด
นับ
20กว่าหลุม
ห่วยผู้จัดการอยู่นี่บ่แม่นสิ50ต้นพุ่นบ่นี่แต่ว่าหลุมหนึงมันก็สิสองต้นสามต้นเด้ค่ะบ่แม่นว่า
ค่ะ
หลุมละต้นเด้
อืม
<laughs> นี่ก็สิได้อยู่ดอกนี่ค่ะย่างกี่ไร่ก็สิเกือบพอ20หลุมพุ่นแล้วค่ะผู้จัดการค่ะ
ค่ะ บอกง่ายๆว่าผู้ใดมาเอาเองนี่ก็คือได้เปรียบ
กะเลือกเลยค่ะ
เลือกเลย
แต่ว่าทั้งสวนเฮาก็เลือกให้อยู่แต่ว่าเวลาเพิ่นสั่งแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากเลือกเองก็คือมาเอาอยู่สวนนะจ๊ะ
อืม ค่ะ โอเคเลย
เลือกเลยอยากได้กอไหนเลือกแล้วตัดแล้วก็ขุดเลย
<laughs> คนขึ้นรถเองพอ
แม่นค่ะ350 บาทขุดเอาเองเลยค่ะ
<laughs> โอเคเลยอุยราคานี่เป็นราคาแบ่งปันนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ
จ้า
พี่ๆคะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะที่พาบุป่าค่ะ
บุปลาคานะคะ ป้าผู้จัดการมนเขาได้ป้าค่ะยะ
<laughs> โอเคเลยค่ะ พี่ๆคะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องคะนี่คุ้มแห้งผู้จัดการบอกได้เลยว่าคุ้มอีหลีค่ะนะคะกอละ350เพราะว่าผู้จัดการก็เห็นหลายคนอยู่เป็นขายหวยกอละ800ถึง1,000นะคะ พี่น้อง500นี่ก็แค่อ้อเจาะนะคะ พี่น้องแต่ว่า สวนนี้นะคะ เป็นสวนที่แบบแบ่งปันให้พี่น้องได้เอากลับไปปลูกอยู่บ้านนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เมืองกอที่ละค่ะนะคะ สนใจก็ติดต่อเอื่อยเพิ่นได้นะคะ แอดไลน์โทรถามเอื่อยเพิ่นได้นะคะส่งทั่วประเทศนะคะ พี่น้อง แล้วก็ค่าส่งนี่ก็ลองคุยกับเอื่อยเพิ่นเมืองเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาข่าเกษตรแดงใหญ่ค่ะสวยๆงามๆนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ